คุณผู้ชมจะพาไปดูหนุ่มคนนี้หน่อยเขาแบบเก็บรวบรวมความน่ารักของเหล่าน้องหมาเวลาที่เขาไปเจอขณะที่กำลังทำงานอยู่โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมากใครเคยเจอแบบนี้ส่งมาบอกกันด้วยนะคะแล้วจะน่ารักขนาดไหนติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง คุณผู้ชมเรื่องนี้ผู้ใช้ Facebook ที่มีชื่อว่าคุณอานนท์จุนลินลานะคะขออภัยถ้าอ่านผิดนะคุณผู้ชมนะเขาโพสต์เรื่องนี้ลงไปในเพจรักหมาจังโซไซตี้พร้อมกับรูปภาพแบบนี้แล้วก็ข้อความประกอบด้วยบอกว่ามีพัสดุมาส่งครับอัลบั้มนี้ผมรวบรวมสมัยทำงานส่งพัสดุตามบ้านทุกครั้งที่ไปส่งก็จะเจอบรรดาเด็กๆมาคอยต้อนรับก่อนเสมอเลยแล้วคุณดูสิน่ารักขนาดไหนแล้วรูปเยอะมากเลยนะซึ่งหลังจากที่เขาโพสต์ไปเนี่ยมีคนเข้ามากดไลค์กดแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากงานนี้เจ้าของบ้านที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ยถูกใจนะเพราะคุณเชื่อไหมเจ้าของบ้านที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ยจะเจอประสบการณ์แบบนี้ประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้เยอะมาก
เฮ้ย อืม เออ
คุณที่บ้านคุณเคยมีหมาไหม
ที่พิษณุโลกมี
แล้วคุณเคยเจอตอนรับพัสดุไหม
เจอเหมือนกันมันก็จะมาต้อนรับหน้าบ้านอย่างนี้แหละ
อ๋อนี่แหละมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณ บางคนน่ะดูภาพนี้แล้วก็แบบเฮ้ยไล่ดูซิว่ามันจะมีภาพของตัวเองอะอยู่ในอัลบั้มที่คุณบี้เขาโพสต์ลงไปหรือเปล่า
เออ เฮ้ยแมวยังมาเลยอ่ะ
มีหมดแล้วค่ะคุณแต่ส่วนใหญ่เนี่ยน้องหมาเวลาได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์
ใช่ไหม
เสียงคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องวิ่งพุ่งมาก่อนแล้วบางบ้านพุ่งมาเหมือนว่าประตูจะกันได้แต่ประตูกันหมาไม่ได้
เนาะ มันกันไม่ได้หรอ
ก็มีหรือว่าเนี่ยมุดไปมุดมาหัวติดตัวนี้น่ารักไหม
เฮ้ย เฮ้ยน้องใบตองไอ้ตัวนี้น่ารัก
น่ารักเนาะก็หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกันนะคะจากที่สุนัขมักจะเป็นศัตรูกับรถมอเตอร์ไซค์ก็กลายมาเป็นมิตรนั่งกระดิกหางรอรับพัสดุแทนเจ้าของแล้วมันเคยมีข่าวนะที่บอกว่าคือพัสดุมีคนรับแต่คนรับอ่ะเซ็นชื่อน้องหมาคุณเข้าใจไหม คือดิฉันเคยอ่านข่าวนั้นน่ะ คนรับพัสดุอ่ะเป็นชื่อเดียวกับหมา
<laughs>
ไม่รู้ยังไง
ก็คิดได้เนาะ โอ้ยสับสนจริงๆเลยอะ
น่ารักมากใครมีประสบการณ์แบบนี้เอามาแชร์บอกต่อกันได้นะคะ